พี่ป้าน้าอาที่ที่อาจจะแบบการเดินทางไม่ค่อยสะดวกหรือใดๆ แต่ว่าผู้สูงอายุ ที่อยู่ในชุมชนเนี่ย สุขภาพของพี่น้องประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะมาช่วยกันดูแลจะดูแลนะครับ ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะครับ
ยิ้มยิ้มครับยิ้มยิ้มอ่าเรียบร้อย อ่ามองกล้องครับผมมองกล้องครับมองเสื้อเหลืองครับเสื้อเหลืองอ่าทิพย์หอมสุวรรณเชิญครับมองเสื้อเหลืองไว้นะเวลาถ่ายรูปนะฮะ ทางการครับ เอ ไอ เอ ครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับกับชนะเลิศ
เพื่อจะได้มาเข้าร่วมกิจกรรม อย่างเหมือนคุณลุง
มือนะคะ แล้วบ่งบอกถึงความมีความสุขความสามัคคีกันนะคะเพราะทุกคนมาก่อนเวลาทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณคนทำ
ควบคุมการ ทำกิจกรรมนะฮะกับความรู้สึกของกิจกรรมที่ เห็นด้วยยกมือ อ่า อันที่สองหลับดีมีประโยชน์ทุกอย่างยกมือเหงาได้สุขภาพดีขึ้นมีสุขภาพดีเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้สีชมพูคือสุขภาพดีขึ้นยกมือ อ่าโอเคใครบอกว่าไม่เหงายกมือ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะไม่เหงานะและใครได้ท่าออกกำลังกายมากขึ้น
ท่าสนามชัยมี
ไม่มี